<laughs> น้ำว้าหาวหลาย เซาหาบหาบอยู่หักหาว ดีดดองดองเลยหาว จักหาวหยัง <laughs> โอ้ย <laughs> หาวคัก อย่าชนถืกแม่ด้า เล่น เล่น <laughs> โอ้ย หยอกกับน้ำว้า หาว เซาหาบหาบเลย ว่าผัวดีปันมา <laughs> แม่กะย่านคือกันเนาะ ย่านนี่ล่ะ ตำถืกแม่เนาะ <laughs> นอนเย็นสบาย นี่คืออากาศ อากาศดียามเย็น นอนน้ำเตรียมเข้าคอกจ้า ยามมื้อแลงตะเว็นใกล้ตกดินค่ำๆ ขึ้นแล้วบาดนี่ ขึ้นแล้ว ไปแล้วบาดนี่ ไปจั่งใดบาดนี่ลูก ขึ้นน้ำแล้วอะ ไปคอกเฮาไป ย่างก่อนแม่ดู บ่ต้องให้แม่นำหน้าดู กินหญ้าเป็นปานนั้นติเนาะเนี่ย ไปย่างก่อนแม่โลด ไป ไปเข้าคอกเฮาเด้อ เข้าคอกเฮาเด้อ ไป เข้าคอกแล้ว น้ำว้าจะไปเข้าคอกแล้ว อาบน้ำแล้ว กินนมอิ่มแล้ว <laughs> ก็มาหยอกแม่ ย่างดิ่งมาหาหยอกแม่ หยอกแล้วก็สิแม่นหาหม่องนอน หมาตัวนั้นลูกเบิ่งดู ทักทายกันดูกับอีมีตังอะ มีตัง มีตัง เล่นกับน้ำว้าบ่ ฮะ อีหล่าไปเล่นกับหมาบ่ เล่นกับหมาบ่ นั่นหมา เออ ไป เล่นบ่ เล่นเป็นบ่ หยอกแต่กับแม่นี่ติ หมุนแต่กับแม่นี่ ปึ้งปังปึ้งปังติ เอ้ย หล่าแม่ หยอกแต่กับแม่นี่เลย <laughs> มื้อนี้นอนกับไอ้จอน นอนกับพี่ชายนั่นหนู พี่ชายมาจากโรงเรียน วันหยุดมานอนนำน้อง